แมวฮ้องใดก่อ <laughs> โอ้ย แมว แมวน้อยแม่
ปลา
เสื้อบินจั่งใดก่อ บินจั่งซั่น
นี่ทำไมแบบนี้
สบายดียามเช้าพี่น้องป้องปาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ไป ไปให้อาหารปลาปะ แก้ว แมว แมวฮ้องใดนะแมว เออ แมวฮ้องซั่นตัวนี้เนาะ โอ้ย กำลังตื่นเนาะ แมวฮ้องอีกแล้วแมว โอ้ แมวแม่ แมวน้อยแม่ มา
โอ้ย หมอกลง โอ้ย เริ่มหนาวแล้วสิ คือหมอกลงจ้ะ
ไป
หมอกลง
ไปให้อาหารปลาจักหน่อยก่อน ไปเบิ่งผักเฮาไป ไปเบิ่งผักเฮาปลูกไว้นะ ฮะ มา
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย หน้าก็บ่ทันล้าง <laughs> ไป จอยนี่ ไปเบิ่งผักเฮาปลูกไว้ไป ดูผักเราปลูกไว้สิ งามบ่ ถี่โพด มันออกถี่โพด มะเขือมันออกแล้วบ่
บ่ทันได้ออก กำลังออก
เบิ่งดูน่ะ ตัวนี้อันกวางตุ้งก็คะน้ากับมะเขือดอก มะเขือกำลังออกอยู่นั่น
พ่อไก่
ตัวนี้พอดี
ตัวนี้คะน้าได้นี่
คะน้า
คะน้า
อันนี้ถี่โพด
เออ ตัวนี้ผักอันกวางตุ้งนี่ถี่แฮงโพด เฮาหลกไปกินเอา
เออ จะไปหาอาหารปลา
พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีล่ะเด้ จะสวัสดีล่ะ
บ่ บ่ได้หดน้ำมันตาย
บ่ตายดอก มันก็กำลังสิป่ง หอมเปรย์ย้ายมาปลูกใหม่
ไปเบิ่งปลา เออ พ่อ ปลา
ไม่ทำไมไม่ได้ แต่ไม่ไหม
ไป ไป สิพาไปให้อาหารปลา ไปเบิ่งบักหุ่งนำไป ย่างระวังเด้อ ไป
พ่อไปด้วย
ไปบ่ได้ดอก เจ้าของต้องตามมาเรื่อยๆ ให้อาหารปลาก่อน โอ้ หมอกลง หมอกลง ทางพุ้นว่าสิถางป่า อันถางมันสำปะหลังปลูก ของยังบ่ทันได้ปลูกเนาะ
กลัว กลัว
ต้องกลัวดอก ทางน้ำมันไหลมาจากภูเขา ล้นละ เขางาม มาจอยมา ไต่งมๆ มาเลย เบิ่งบักหุ่งกำลังหน่วยหลายหลาย หน่วยดก หุ่งกำลังเป็นหน่วยละ ปลูกไว้โดนละ อันนี้คือผักคะ ผักคะ ผักคะ ทุเรียนแน่
เอาอาหารมา อาหารมา
เอาไปหว่านข้าวให้ ตัวนี้ก็สิมีข้าวมัน ข้าวเหลือเนาะ จะมาให้มัน แล้วก็อาหารเม็ดให้มัน บ่ ย่อออกนอกๆ พุ้น มันอยู่นอกๆ หลายกว่า ยังไปไกลพุ้น พุ้น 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 เออ เออ มันก็มาดอก
จมเบิด เขาขึ้นไงคะ
เขาตาก
บ่ได้ตากเลย เห็นไง
ตากฝน
โอ้ ตาก
อ่ะ กัน
ออกหน่อย
เอาอย่าง
เอาอาหาร
อ่ะ ไป ไป การไป ไปให้ปลาพุ้น ปลามาหลายแล้ว พุ้นน่ะ ปลามาหลายๆ เบิ่งสิถือให้ เอา ขอให้มัน ไป พุ้นน่ะ มันมาหลายๆ แล้วพุ้น
กำติล่ะ
เออ ไป เออ โอ้ย ก็ลงโคกเบิดแล้วเนาะ
พอลงแล้ว
เอาการ หว่านไปไกลๆ พุ้นน่ะ
หว่านไปไกลๆ พุ้น
เออ
ตอนกิน ผีเสื้อ ผีเสื้อ
ปลาเข็งตัวนี้
ทั้งปลาเข็งทั้งปลา อันนั้นล่ะ ปลาบ้า ปลาตะเพียน
ปลาบ้ากับปลาตะเพียน
เข็งมันขึ้นมากินอาหาร
แม่ ปลาตะเพียน
เบิ่งพุ้นน่ะ พุ้น พุ้น เมื่อเบิ่งในกระสังนี่ก็หลายอยู่
ขอตกขอไกล ตรงนู้นก็มีอีก
ยำยำ เออ เออ เจ็บ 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 หืม
ขอกาย ตรงนู้น
เออ ลูกสิให้ปลา มา มา
เธอมาเบิ่งอยู่ในกระสังนี่หลายๆ
มา มา อย่าหยิกแม่
เอา โอ้ กำที่ล่ะ เหี่ยลงนี่เบิดแล้วเว้ย
ของบ่กำเนาะ
เฮ็ดไว้ไกลเถอะ เสียดายมัน โอ้ย เฮ็ด
ผีเสื้อ ผีเสื้อ
เออ
ผีเสื้อ
เอากำเอา หว่านไว้ไกลๆ พุ้น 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 เอาเร็ว ปลามาแล้ว หว่าน หว่าน เออ
เอา
ไปไกลๆ สิ
ขอหน่อย
ไป หว่านให้มัน ถ่าเบิ่งมันกินไปเลย
มา
อุ้ย ปลาใหญ่ตรงนี้นะแม่
ผีเสื้อ
อยากไปเที่ยวป่ามากเลย
ผีเสื้อบิน
เสื้อบินจั่งใดก็ บินจั่งซั่น
นี่ทำไมแบบนี้
ผีเสื้อมันบินจั่งซั่นติ โอ้ จอยเฮ็ดจั่งซั่นติ ผีเสื้อ เออ ผีเสื้อเฮ็ดจั่งซั่นดอก ให้ผีเสื้อบินจั่งใด
น่าที่ใจสิ
แมวได้ฮ้องใดแมวน่ะ แมวฮ้องใดก็ โอ้ย แมว แมวน้อยแม่
ปลา
โอ้ย แมวนี่ฮ้องดีเว้ย
ปลา เอ้ย นั่นๆๆ
อันนี้รองเท้า
เอา หมอกลง ผีเสื้อเฮ็ดจั่งใดก่อน เฮ็ดผีเสื้อให้เบิ่งก่อนนะ เออ ผีเสื้อเฮ็ดจั่งซั่นติ โอ้ ผีเสื้อแม่ แมวเด้ โอ้ แมวฮ้องดีขนาดเลยว่ะ แมวนี่ แมวน้อยนี่ แมวน้อยกับแมวใหญ่ ใส่ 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 เปิดเบิ่งท้องเบิ่งใหญ่อันส่ำใด มันถ่ายรูปไปซื้อดอก จักเดือนแล้วนี่
แม่ น้องขี้
อีกจักมื้อก็เธอ
10 กว่าวัน
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
เขาบ่ให้เอาลงดอก มันโป๊ะ
เออ
ปิดเสื้อไว้
ไปลงไปแก้ว ย่างให้ดีเด้อ
ไม่พอเขียงหนูก่อน
ก่อนเจ้าของสิแบกเขาไว้
เอาเธอลูกมาพี่
ใบนี้มันบัง
หาลูกก็จะเอาพี่หน่อย
เนี่ยกำลัง 6 โมงเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ อากาศสดชื่นดีเย็นสบาย จักหน่อยก็หนาวแล้ว จักหน่อยเนี่ยนะ จักหน่อยก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันกลางเดือนกันยาแล้วนะ ตุลาเนี่ยก็เริ่มหนาวแล้ว แต่หนาวแท้ๆ พุ้นพฤศจิกาพุ้น จั่งสิหนาวละ มา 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 ออกมา ไป หอมเปรย์ ย้ายมาปลูกใหม่
มา มา มาเร็วๆ ไปใส่เขาปะ
มาจอย มาจอย มา ไป ไปใส่เขาเฮาไป นึ่งเขาไว้บ่ทันใส่อยู่พี่น้อง มา มา มาแก้วมา กำลังเฮ็ดกำลังสร้างครัวพี่น้องเอ้ย ต่อครัวก็สิฮกจักหน่อย แมวน้อย มาเด้อแมวน้อย มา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 ส่ายข้าวเร็ว
หนูใส่เอาเอง
ไปใส่ข้าว ไปไปไป ใส่ข้าวไป ไป
แกเปิดขึ้นสิ เปิดเบิ่ง เปิดขึ้นเบิ่ง เออ
อุ้ย
เออ เปิดขึ้น เออ โอ้ ข้าวหอมห่วยๆ อ่ะ ปิดไว้ ก็ใส่ข้าวไป เฮ็ดหยังกินเนาะมื้อนี้เนาะ
ก็ปิดไฟให้มันกินหน่อยดิ มันจะขาหกเลย
เอา แก้วมานี่ดู แก้ว ไปใส่ข้าวไป เตรียมแนวใส่ข้าวมาไป
แม่เตรียมใส่ข้าวมาก่อน
ข้าวปะเนี่ย เร็ว ใส่ข้าว
อันนี้แบ่งครึ่งไหม
แบ่งครึ่งก็ได้ อย่าให้มันเหี่ยเด้อ
เนี่ยแบ่งครึ่งแล้ว แบ่งครึ่งกับสองข้าง
ใส่ข้าว ใส่ข้าว
ไหนไม่เห็นเลยพ่อ
อย่าให้มันเหี่ยเด้อ เอาใส่ข้าวแล้วก็ใส่กล่องเด้อ ซอยเด้อ
เอาข้าวให้เหี่ยก่อนตรงนู้นน่ะ
ใส่ออก ใส่ออก
เลือดหนักมากเลย
เร็วๆ เร็วๆ
พ่อคุณ
สิไปหาเก็บเอาบักบวบพุ่นบัดนี้ บักบวบหลายหลาย ไป บักบวบบักอึนะ อึนี่ก็เป็นหน่วยหลายอยู่ ฮกจักหน่อย บ่ทันได้มีเวลาถางมันนะ หน้าฝนนี่หญ้ามันขึ้นไว ถางคราวเดียวก็ขึ้น พุ้นน่ะบักบวบ ดอกเต็มอยู่ เป็นหน่วยหลายๆ เด้ล่ะ หน่วยมันน่ะ บ่เก็บ เก็บก็แก่เบิด พุ้น อยู่เทิงกกไม้พุ้น แฮ่งแต่หลายพุ้นน่ะ บวบน่ะ ขึ้นกกไม้เบิด เก็บเอาบักบวบก่อนบัดนี้ บักอึก็ยอดหลายอยู่ บักบวบกำลังเป็นดอกเต็มอยู่ ได้เก็บบักอึอยู่ บักอึมัน นี่ก็หน่วยหนึ่งเด้นี่ เครือมันตาย ฝนตกหลายโพด หลายหน่วยอยู่นี่ เป็น 10 พุ้นเด้ นี่ก็หน่วยหนึ่งนี่ เครือตายเบิดล่ะ ปูนสามสี่หน่วย พู้นน่ะ เบิ่งกะ พุ้นกะหลายหน่วยอยู่ อยู่พุ้นน่ะ ตัวนี้ละหน่วยใหญ่นี่ นี่หน่วยใหญ่มัน หน่วยบักใหญ่หนึ่ง จะตายเบิดเลยไหม มันน้ำมันนี่โพด เก็บไปไว้หลายหน่วยแล้วล่ะ เก็บเอาบักบวบก่อน บวบ มาเก็บเอาสองสามมื้อก็เริ่มสิแก่เด้ มันบ่ได้มาเก็บเอานะ บักบวบ บักอึ บักถั่ว ตัวนี้แก่ละ ซุมมื้อนี้ก็กำลังเป็นหน่วยอีก ตัวนี้แก่แล้ว ซุมมื้อนี้ก็เป็นหน่วยอีก สิได้อยู่วะตัวนี้ สิบ่ตายแล้ววะเนาะ เก็บบักอึไปไว้บ้านเฮาก่อน ตัวนี้ก็แก่แล้วล่ะ โอ้ย บักอึหลาย เก็บบักอึไปไว้บ้านเฮาก่อน บ่อึด บักอึนะ บักอึหลาย นี่ก็หน่วยหนึ่ง แกงบักอึซั่นตั๊วบัดนี้เนาะ แกงบักอึบักบวบไปซั่นแล้วพี่น้องเอ้ย ยอดบักอึก็หลายอยู่เบิดนี่เก็บ อะ เก็บเอาส่ำนี้แหละเฮา เก็บมาเนี่ยบักอึนี่ หน่วยใหญ่เด้หน่วยนี่เนาะ หน่วยใหญ่คักเนาะ หน่วยใหญ่แฮง เป็นน่ะ เธอแกงบักอือบ่ แกงบักอือบ่ หมูมันยังบ่วะ
โอ้ย
เอ้า
เปื่อยแฮง กินข้าว